สวัสดีค่ะ เปิ้ลมาแล้วยามบ่ายๆของทุกวันนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ โอเคไหม หัวข้อที่จะมานั่งเมาท์มอยกันในวันนี้เนาะ เลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกกำหนดชะตาชีวิตเราเองได้ ใครว่าจริงหรือไม่จริง อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ เพราะอะไร มันอยู่ที่ความคิดเราเลยค่ะ ความคิดคุณเป็นแบบไหน ชีวิตคุณก็กำลังดำเนินไปแบบนั้น ลองสังเกตตัวคุณเองดูว่าคุณเชื่ออะไร คุณเชื่อว่าคุณกำหนดชะตาชีวิตเองได้หรือเปล่า หรือว่าคุณเชื่อว่าเกิดมาแบบไหนก็ต้องตายไปแบบนั้น เกิดมาชีวิตมีชีวิตแบบไหน มีชีวิตที่ยากลำบาก ฉันก็ต้องตายไปกับความยากลำบาก หรือคุณเชื่อว่าต่อให้ฉันเกิดมาจากครอบครัวธรรมดา ไม่ได้มีฐานะทางสังคมใดๆ แต่กูเชื่อว่าต่อไปกูจะรวยในเป็นคนแรกของตระกูล แล้วก็ตายไปอย่างที่สร้างคุณค่าให้กับผู้คน คุณเชื่อหรือเปล่า ถามตัวเองดูว่าคุณเชื่อไหมว่าคุณทำได้แบบนี้หรือเปล่า หรือว่าคุณจะเชื่อแค่ ฉันมีศักยภาพแค่เนี้ย ฉันทำงานได้แค่เนี้ย ฉันไม่มีสิทธิ์รวยเหมือนเขา เพราะฉันไม่มีทุน ฉันไม่ได้มีความรู้สูงๆ ฉันไม่ได้มี connection ดีๆ คุณคิดว่าคุณเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า เปิ้ลแค่อยากจะบอกทุกคนว่า ความคิดคือการกำหนดชีวิตของคุณ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะรวยและประสบความสำเร็จได้ หรือคุณเชื่อว่ากูต้องจนแบบนี้ไปตลอดชาติ สวัสดีค่ะพี่จุ๋ม สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เชิญเข้ากล้องหน่อยเหรอ หรือเปล่า อันนี้มันขึ้นมาเองไหม มันไม่เกี่ยวเนาะ อ๋อ เขาบอกให้เปิ้ลเชิญเข้ากล้องใช่ไหม <laughs> โอเค พี่จุ๋มสบายดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาเนาะ เดี๋ยวเปิ้ลขอแชร์หน่อยเนาะ แชร์ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดีมากๆเลย เปิ้ลมาแชร์ดีกว่าเนาะ แชร์ในความคิดของตัวเองที่เราก็ได้เรียนรู้จากประสบการณ์หนึ่ง แล้วก็เรียนรู้จากคนสำเร็จ เขาถึงบอกว่าเราอยากเป็นคนแบบไหน เราต้องเอาตัวเราเนี่ยแหละ ไปคลุกคลี ไปเสพอะ สิ่งที่คนแบบนั้นที่คุณต้องการเป็น คุณอยากสำเร็จ คุณก็ต้องไปหมกมุ่น ไปดูไปส่อง เอ๊ะ เขาใช้แนวคิดแบบไหน เขามีวิธีการยังไง จากคนที่ไม่มีทุนและเขาสามารถรวยขึ้นมาได้ เขามีวิธีแบบไหนบ้าง นี่แหละคือวิธีการจริงๆที่คุณจะต่อยอด จากตัวคุณเนี่ยแหละ ศักยภาพของคุณดึงมันออกมา และคุณต้องอันดับแรกที่คุณต้องเปลี่ยนคือเปลี่ยนความคิดก่อน คุณเป็นคนสำเร็จได้ไหม คุณคิดว่าคุณทำได้ไหม คุณคิดว่าคุณรวยได้ไหม เคยมีภาพในหัวไหม ว่า เอ้ย ฉันก็ทำได้นี่หว่า คุณเคยเป็นไหมที่คุณเคยเห็นคนบางคนที่เขาสำเร็จ และบางทีเขาก็ไม่ได้แบบว่าทำอะไรที่มันยุ่งยากมากมาย เขาแค่เรียนรู้ในสิ่งที่เขาต้องการสร้างรายได้ และเขาก็ทำมัน ลงมือทำ และก็ดูว่า เอ๊ะ มันมีรูรั่ว มันมีปัญหาตรงไหน เขาก็ค่อยแก้ไปทีละขั้นทีละตอน และบางทีเวลาเรามาฟังตอนที่เขาสำเร็จแล้ว เราก็ เฮ้ย มันก็ไม่ได้ยุ่งยากใช่ไหม มันก็ไม่ได้ว่ายากแบบว่าความสามารถมนุษย์ทำไม่ได้นี่หว่า ใช่ป่ะ แต่เรานั่นแหละเป็นคนปิดตัวเองตั้งแต่แรกว่ากูทำไม่ได้ เป็นอย่างนั้นไม่ได้หรอก เฮ้ย เราก็ไม่มีทุนนี่หว่า เฮ้ย เขามีทุน เฮ้ย เขามี connection เฮ้ย เขารู้จักคนเยอะ เนี่ย อันนี้ก็คือความคิดที่เราคิดว่าเขาเป็นแบบนั้น ทั้งที่บางคนน่ะ เขาก็มาจากรากหญ้า แต่ยังไงเขาเชื่อ อันดับแรกเลย เขาเชื่อว่าเขาทำได้ เขาเชื่อว่าเขารวยได้ เขาเชื่อว่าเขาประสบความสำเร็จได้ พอคุณเชื่อเท่านั้นแหละ โอกาส สิ่งดีๆ สิ่งที่มันทำให้ทางของคุณเปิด มันจะมาทันที แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ ไม่ใช่ ทำไม่ได้ ทางตรงนั้นมันจะปิดทันที ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนเลย เปิ้ลขอแชร์ไปนิดนึงได้ไหม แม่กำลังคุยมันเลย นี่แหละหลักๆ mindset หรือกระบวนการความคิดของเราสำคัญที่สุด และคนส่วนมากจะติดอยู่กับดักความคิดของตัวเองไม่ใช่คนอื่นค่ะ คนอื่นมันแค่เป็นสิ่งแวดล้อม ถ้าเทียบนะ สิ่งแวดล้อมที่ว่ามันจะเกื้อคุณไหม หรือมันจะมาฉุดรั้งคุณ นั่นแหละ สิ่งที่สำคัญก็คือพอคุณเชื่อแล้วคราวนี้คุณต้องทำอะไร คุณต้องเอาตัวคุณไปหมกมุ่น ไปอยู่กับสิ่งที่คุณต้องการที่จะเป็น ไปอยู่กับสิ่งที่คุณต้องการสำเร็จ ไปอยู่กับคนที่มีความคิดแบบเดียวกัน ต่อให้คุณมีความคิดดีขนาดไหน เชื่อขนาดไหน แต่ถ้าสังคมแวดล้อมเพื่อนฝูงที่คุณคบอยู่ เขาไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร เขาไม่ได้ช่วยอ่ะ เขาไม่ได้ประคองคุณ เขาไม่ได้แบบสนับสนุนคุณ ให้คุณไปสู่ทิศทางที่ดีที่ถูกต้องที่คุณต้องการ มันก็เป็นไปไม่ได้ เช่นเดียวกัน เขาถึงให้ดูว่า คนที่คุณคบอยู่5คน หรือ5สิ่งเนี่ยที่คุณไปหมกมุ่นอยู่กับคนเหล่านี้จะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาเป็นแบบไหนล่ะเขาเป็นคนสำเร็จหรือยังล่ะเขาเป็นคนที่มีอาชีพการงานหรือความเป็นอยู่ที่ดีหรือเปล่า ถ้าคนเหล่านั้นที่คุณหมกมุ่นสุมอยู่ เขาก็ไม่ได้ทำอะไรที่ดีขึ้นเขาก็อยู่แบบนั้นไปวันๆเขาก็แค่ทำแบบเดิมๆและเขาก็มาฉุดรั้งคุณแสดงว่า คุณก็ต้องแยกตัวออกแค่นั้นเองเพื่อนเราคบได้ค่ะเราก็คบในฐานะเพื่อนแต่ถ้าในมุมมอง mindset ที่คุณต้องการประสบความสำเร็จคุณก็ต้องแยกตัวออกมาเพื่อนก็ไว้เวลาว่างที่คุณเสร็จสิ้นจากกระบวนการที่คุณต้องการทำให้มันต่อยอดเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าอยากจะออกมาทำอะไรที่ให้มันเพิ่มเติมสร้างรายได้ให้กับคุณนั่นแหละคุณต้องศึกษาไม่ว่าคุณจะทำอะไรก่อนอื่นหนึ่งก็คือคุณต้องตัดสินใจใช่ไหมความคิดคุณเปลี่ยนแล้วคุณเชื่อว่าคุณทำได้แล้วหลังจากนั้นทำอะไรต่อ ตัดสินใจ หาสิ่งที่ใช่สำหรับคุณหาสิ่งที่ตอบโจทย์ในหน้าที่การงานหรือสร้างรายได้ให้กับคุณนั่นแหละคือมันจะต่อยอด เป็นบันไดต่อไปไม่ใช่คุณเปลี่ยน mindset อย่างเดียวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเฮ้ยฉันได้ฉันทำได้ฉันรวยได้เฮ้ยฉันเก่งเว้ยฉันมีศักยภาพแต่ยังอยู่บ้านเฉยๆยังทำงานที่มีระดับรายได้ที่มีเพดานกั้น มันก็ไม่ตอบโจทย์เช่นเดียวกัน หน้าที่ของคุณต่อไปคือหางาน ที่มันช่วยให้คุณไปสู่ในสิ่งที่คุณต้องการ งานเสริมต่อให้คุณมีงานประจำใช่ไหมแต่คุณว่าไม่พอว่ะงานประจำไม่ได้ว่ะจะมีเงินเก็บเป็นล้านเงี้ยเงินเดือนแค่เนี้ยมันต่อไม่ได้นะเว้ยคราวนี้หน้าที่ของคุณสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณสุวิมลคุณสุวิมลชื่ออะไรอ่ะเปิ้ลจำไม่ได้อ่ะขอโทษนะ ขอบคุณค่ะ ทักทายชื่อเล่นมาสักนิดก็ยังดีเราได้รู้จักกันเนาะเป็นเพื่อนที่ดีอ่ะบนโลกออนไลน์แต่งไอ้สงขลาเหรอเจอยู่ตรังจ้าคนใต้เช่นเดียวกันแต่พูดใต้ทองแดงเด้อโอเคไหมสวัสดีค่ะสงขลาส่วนไหนเอ่ยสงขลาตัวสงขลาเลยไหมหรือว่าอยู่ช่วงหาดใหญ่คะเปิ้ลก็เคยไปทำงานอยู่หาดใหญ่เนาะอยู่นานมากๆแล้ว อ่ะต่อเนาะแล้วคราวนี้พอคุณเปลี่ยนความคิดเนาะความคิดคุณเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนความเชื่อใหม่เราเปิ้ลก็ไม่ได้เกิดมาจากครอบครัวที่มีพร้อมนะคะเปิ้ลก็เกิดมาจากครอบครัวที่ธรรมดา พ่อแม่ก็ทำงานตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วก็ไม่ได้มาจากที่ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเพราะพ่อแม่ก็แยกกันแยกทางกันเช่นเดียวกัน เราจะต้องเอาตรงนั้น ครอบครัวเราเป็นแบบนั้นมันไม่เกี่ยวที่เราจะต้องมากดศักยภาพของเราไม่ให้เราถีบตัวเองให้สูงขึ้นไม่ใช่ ครอบครัวเป็นแบบไหนเราขอบคุณเพราะหนึ่งเราเลือกเกิดไม่ได้เราไม่สามารถบอกเทวดาได้ว่า อยากเกิดแบบอยากเกิดลงมาในกองเงินกองทองอะค่ะไม่เอาครอบครัวนี้ไม่เอาเลือกอยู่ข้างบนไงแบบไม่เอาอะอยากอยู่ครอบครัวรวยๆเกิดมาแล้วสบายเลยเกิดมาแล้วมีพร้อมอย่างเงี้ยเราไม่สามารถเลือกได้แต่ตอนนี้เราเกิดมาแล้ว ครอบครัวเราเป็นแบบไหนฐานะดีไม่ดีหรืออะไรมีปัญหาทางการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่แต่จงขอบคุณค่ะหนึ่งเราได้เกิดมาแล้วหนึ่งเราชนะแล้วกับตัวอสุจิที่มันเป็นไข่หลายๆพันฟองใช่ไหมที่เราชนะออกมาแล้วเราได้ปฏิสนธิเนี่ยและเกิดมาเป็นเราเนี่ยเราชนะแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณครอบครัวที่น่ารักของเราถึงแม้เขาจะไม่ได้มีสมบัติพัสถานให้เราแต่หน้าที่ของเราตอนนี้คือ ทำอย่างไรล่ะ ที่เราจะ ดีขึ้นกว่าที่เราเกิดมาทำอย่างไรล่ะที่เราจะพาครอบครัวเราให้เขาอยู่สุขสบายคุณว่ามันภูมิใจกว่าไหมถ้าคุณทำให้ครอบครัวคุณอยู่สุขสบายเลี้ยงดูครอบครัวได้ดีขึ้นและคุณสร้างรายได้ที่ดีๆที่ยอดเยี่ยมให้กับตัวเอง นี่คือเราเปลี่ยนความคิดไปเลยค่ะ ไม่ว่าเกิดมาจากชนชั้นใดก็แล้วแต่ไม่มีเงินจนหรือรากหญ้าอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่คุณเปลี่ยนไปเลยคือให้เปลี่ยนความคิดของคุณก่อน คุณเชื่อเลยว่าคุณทำได้เรามีศักยภาพมากพอเราก็เรียนหนังสือเราก็อ่านหนังสือออกแม่งกูก็เก่งเว้ยคนอื่นเขาทำงานอะไรบางทีมันไม่ได้ยากเกินความสามารถของมนุษย์แต่เราเองนั่นแหละเป็นคนปิดไม่ได้ไม่ชอบไม่ทำไม่ใช่กลัวเขาว่าอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็คือการปิดหนทางโอกาสดีๆที่มันจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วต่อมาในเมื่อคุณเชื่อแล้ว ฉันเกิดมายังไงยังไงฉันก็รวยได้ หลังจากนี้คุณแค่ เปิดโอกาสแล้วค่ะเปิดโอกาสให้ตัวเองมีอะไรบ้างที่ฉันสามารถทำได้มีอะไรบ้างที่มันสามารถสร้างโอกาสให้ฉันมีเงินแสนเงินล้านกับเขาได้บ้างนั่นแหละค่ะคุณก็ต้องไปหาและหาโอกาสที่มันสามารถต่อยอดความฝัน เป้าหมายในชีวิตของคุณ และ โอกาสอีกหนึ่งโอกาสที่เปิ้ลขอพูดถึงละกันเปิ้ลก็มีหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้เขา เป็นนักการตลาดให้เขาหนึ่งคนก็คือ Crowd1 ที่เปิ้ล ศึกษาจริงๆเอาตรงๆนะก่อนที่เปิ้ลจะมาทำใน Crowd1 อ่ะอันนี้ก็ขอบอกของตัวเองก่อนเพราะเปิ้ลก็ไม่ได้มีแต้มต่อทางสังคม ก็อยู่กับครอบครัวธรรมดาเหมือนกันไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมาย แต่ในความที่ตัวเราเรารู้เรา ไปได้ดีกว่านี้เว้ย เราทำอะไรได้ดีกว่านี้เราสามารถมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้ได้ เปิ้ลก็เลยไม่ปิดโอกาสตัวเองเปิ้ลก็เคยลองมาหลายโอกาสแล้วเช่นเดียวกันทำมาหมดแล้วเหมือนกันขายของเอ่ยสร้างตัวตนออกมาทำออนไลน์เอ่ยมันจะมีลูกของมันแต่หนึ่งเราไม่ปิดโอกาสเราแค่นั้นเอง เปิ้ลก็เอาตัวเองเข้าไปทำในหลายๆสิ่งแต่บางสิ่งมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตเรา และคราวนี้เปิ้ลก็เปิดโอกาสให้ Crowd1 อีกครั้งหนึ่ง ว่าเอาสิ ไหนดูสิ ศึกษาดูสิมันเป็นยังไง เอ้ยมันมาใหม่เว้ย เฮ้ยคนไทยยังไม่ค่อยรู้ เฮ้ยเราทำก่อน เราก็มีสิทธิ์ก่อน แต่ก่อนที่เราจะตัดสินใจไปดูและศึกษาดูก่อนค่ะ ว่าเขาเป็นแบบไหน เขามายังไง เจ้าของเป็นยังไง ก่อตั้งเป็นยังไง CEO เป็นไง ระบบเป็นยังไง พอเปิ้ลศึกษาจนแตกฉาน เปิ้ลก็เลย เฮ้ย มันใช่ว่ะ มันได้ว่ะ และมันไม่ยุ่งยากเว้ย มันทำก็คือทำจากใจนี่แหละ ออกมาบอกจากใจว่ามันดีอย่างนี้ มันทำแล้วเป็นแบบนี้ ระบบเขาเป็นแบบนี้ แต่คุณเปิดโอกาสให้ตัวเองหรือยัง ศึกษามันดีหรือยัง แต่เปิ้ลไม่รอให้โอกาสผ่านไปค่ะ ลองลงมือทำดู ลองเปิดใจกับเขา ลองศึกษาให้เต็มที่ และมันจะรู้เลยว่ามันใช่ มันเป็นขุมทรัพย์ที่คุณอยู่ที่คุณเลย คุณจะขุดเอาออกไปได้เท่าไหร่ แต่ฟังดีๆนะคะ เราจะไปขุดเอาออกไปได้เท่าไหร่ นั่นก็คือคุณต้องลงแรงลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ได้ขุมทรัพย์นั้นมาใช่ไม่ใช่ ใน Crowd1 ก็เช่นเดียวกัน Crowd1 ก็คือแพลตฟอร์มที่เป็นตัวกลางเชื่อมสำหรับสมาชิกต่อกับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมใหญ่ๆที่เขามาจอยลงโฆษณาเนาะ และคราวนี้หน้าที่เราคืออะไร แค่ประชาสัมพันธ์บอกต่อให้เขาค่ะ บอกให้คนรู้ถึงว่าตรงนี้นะ สร้างโอกาสสร้างรายได้ให้คุณได้นะ คุณลองศึกษาดูสิ ฉันมีหน้าที่ทำแค่นี้นะ ให้คุณได้แค่นี้ ที่เหลือคุณต้องตัดสินใจเอง คุณไม่ตัดสินใจก็ไม่สนค่ะ no สน no care เพราะเปิ้ลมาเปิดโอกาสให้กับคนที่เขาสนใจ ให้กับคนที่เขาต้องการมีรายได้ บางคนไม่เจอวิกฤต เขาก็จะไม่เห็นหรอกค่ะ โอกาสต่างๆ เขาก็แค่จะทำอะไรที่เป็นแบบเดิมๆ แต่ในความฝันของทุกคนเปิ้ลเชื่ออยู่แล้วว่าใครๆก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ใครๆก็อยากมีอิสรภาพทางการเงินใช่ไม่ใช่ และถามว่าทำไมเปิ้ลถึงทำ Crowd1 เฮ้ยมันต้องลงทุนนะเว้ย มันต้องสมัครไง มันต้องสมัครสมาชิก คือมันต้องมีการจ่ายเงินอะ ตอนแรกมันก็ว่า เฮ้ย 4,000 ว่ะ ก็ยังไงดี ตอนนั้นยังไม่ได้ศึกษา แล้วก็ปิดใจไป แต่พอมารู้อีกครั้งหนึ่ง ไหนลองเปิดใจดูสิ ศึกษาก่อน ยังไม่ได้สมัครนะ เปิ้ลก็ศึกษาก่อน ไปดูข้อมูล ไปดูว่าเจ้าของอะไรยังไง ประวัติความเป็นมา แล้วก็ไปดูว่าเขาสร้างรายได้แบบไหน เขาให้รายได้เรายังไง เปิ้ลก็ไปศึกษา แล้วเปิ้ลถือว่าเงิน 4,000 ตอนแรกถ้าเราเห็นปุ๊บเราจะคิดว่าเยอะใช่ไหม แต่เปิ้ลมาคิดต่อว่าเงิน 4,000 ถ้าเปิ้ลถือไว้กับมือนะ แป๊บเดียวไม่เกินอาทิตย์เงินหายสลายจ่ายหมด เพราะว่าซื้อของเข้าบ้านแต่ละที 2,000 ก็หมดแล้ว จ่ายค่าน้ำค่าไฟก็หมดพอดี 2,000 ใช่ไม่ใช่ แต่เปิ้ลมองต่อว่าเงิน 4,000 กับการที่เราสมัครเป็นสมาชิกแค่ครั้งเดียวนะคะ ครั้งเดียวตลอดชีพ และเราทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ มันเป็นขุมทรัพย์ที่เราขุดได้เรื่อยๆ อยู่ที่ตัวเรา และเราก็ทำไปเรื่อยๆ เขาไม่มีการตัดสมาชิก คุณสมัครสมาชิกครั้งเดียว แล้วก็ยิงยาวเลย คุณพร้อม เดือนนี้คุณยังไม่พร้อม คุณสมัครไว้ก่อน เพราะสมัครไว้ก่อนมันมีประโยชน์ตรงไหน มันมีประโยชน์ตอนที่มีคนตามหลังคุณมา เปิ้ลสมัครมาก็ไม่นาน คนตามหลังมาหลายแสนแล้ว ขึ้น300,000แล้วอะคุณคิดดูคนทั่วโลกเขาคิดยังไงอะทำไมเขาถึงทำ เปิ้ลถามหน่อย คุณคิดว่าคนทั่วโลกเขาโง่เหรอ เขาคิดว่าเขาเอาเงิน 4,000 มา แล้วเขาจะเอาเงิน 4,000 มาทิ้งใน Crowd1 เหรอ ไม่นะคะ ทั่วโลกนะคะ ไม่ใช่แค่คนไทย เขาเห็นแล้ว เขาแค่ศึกษาแล้ว เขาแค่ลงไปหาข้อมูลแล้ว แล้วเขารู้แล้วว่า เฮ้ย 4,000 แต่คุณสามารถสร้างรายได้หลักหมื่น หลักแสน แล้วก็ไปหลักล้านได้ และที่สำคัญกว่านั้น ถ้าคุณตั้งใจกับมันจริงๆอ่ะ ศึกษาแล้วลงมือทำ หน้าที่เราคืออะไร หน้าที่เราแค่มาประชาสัมพันธ์ ให้กับคนที่เขาต้องการโอกาส ใครไม่ใช่เขาไป ก็คือแค่นั้น ใครไม่เห็นโอกาสเขาก็ไปแค่นั้น เพราะอะไร เพราะมันยังใหม่ แต่ความดีของคำว่าใหม่อ่ะ เท่ากับคุณเข้าไปอยู่ในรุ่นเบิกเบิก ยังมีคนทำน้อย คนไทยมีแค่ไม่กี่หมื่นคนที่ทำ Crowd1 และคนทั่วประเทศไทยอ่ะ มันมีกี่ล้านคน มันยังเป็นน่านน้ำให้เราได้เข้าไปสร้างโอกาสให้กับตัวเอง และมันสามารถสร้างรายได้ต่อยอดได้แบบไม่รู้จบ เพราะหนึ่งคุณสมัครสมาชิกครั้งเดียว และคุณสามารถสร้างรายได้ได้ต่อเนื่องและตลอดไป อยู่ที่ตัวคุณแค่นั้นเลย ว่าคุณให้โอกาสคุณปะ คุณเปิดโอกาสให้คุณยัง คุณคิดว่าคุณทำได้หรือยังอันดับแรก ถ้าคุณคิดว่าคุณสำเร็จได้ คุณจะไม่จนไปตลอดชีวิตอะ ความจนมันมีอยู่ทุกอนูเซลล์อะ ทุกที่ความจนนะ ถ้าเราไม่ทำอะไรเดี๋ยวความจนมันก็เข้ามาหา นั่งเฉยๆแป๊บเดียวเดี๋ยวเงินก็หมดแล้วความจนมันก็เข้ามาเอง ความจนน่ะมันไม่รอให้เราไปหาหรอก มันพร้อมที่จะเข้ามาหาเรา แต่ความรวยเนี่ยสิ เขาไม่ให้เรานั่งรอเฉยๆและเงินทองมันจะไหลมา เราก็ต้องทำหน้าที่เดินไปหาเขา เดินไปหาเขาแล้วทำไง และเราก็ทำงาน ทำในสิ่งที่มันรวยได้ ทำในสิ่งที่มันเอื้อมีเครื่องมือมาเอื้อให้คุณทำงานน้อยลง จากที่ปกติเราต้องออกแรง 100% กลายเป็นเรามีเครื่องมือที่เขาเอื้อให้เราทำงานและเราสร้างทีม หน้าที่ของเราคือเราบอกต่อขยาย user ขยายสมาชิกให้เขาแค่นั้นเอง และคุณก็สามารถสร้างรายได้ได้ไม่รู้จบสมาชิกสมัครครั้งเดียวและที่เหลือหลังจากนั้นถ้าคุณทำงานกับมันเต็มที่เขาจะมีเงินเดือนประจำตำแหน่งเท่ากับเป็นเบี้ยบำนาญตลอดชีวิต และถ้าคุณตาย คุณเอารหัส password ส่งต่อให้ลูกหลานลูกหลานเข้าไปกดรับเงินได้อีกเขาไม่ตัดสมาชิกคุณเขาให้เราสร้างรายได้ได้จริงๆ แต่จะมีสักกี่คนที่มองเห็นอันนั้นมันก็เรื่องของคนทั่วไปค่ะเปิ้ลไม่สนเปิ้ลไม่แคร์เปิ้ลรู้แค่ว่าที่ตรงนี้เปิ้ลทำตรงนี้ใน Crowd1 นี้เปิ้ลพร้อมที่จะช่วยเหลือคนที่เขาเห็นโอกาสเปิ้ลพร้อมที่จะช่วยเหลือคนที่เขา ไม่เอาแล้วกับความจน คนที่เขาอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเปิ้ลอยู่ตรงนี้เปิ้ลแค่มีหน้าที่นั่งบอกตรงนี้คนที่พร้อมก็เข้ามาคนที่ไม่เห็นโอกาสก็เขาก็ไปแค่นั้นเองเราไม่ต้องไปสนใจหน้าที่ของเปิ้ลเปิ้ลมีแค่หน้าที่ประชาสัมพันธ์เป็นนักการตลาดของ Crowd1 แค่นั้นเองค่ะ บอกต่อจากใจบอกต่อจากธรรมชาติอย่างนี้แหละ เพราะเปิ้ลคิดอย่างนี้ถ้าเปิ้ลถือเงิน 4,000 บาทมันก็หมดไปตั้งนานแล้วถ้าเปิ้ลไม่มาสมัครสมาชิกแต่เปิ้ลมองเห็นแค่ว่ามันสร้างรายได้ได้จริง และเงินแสนเงินล้านมันไม่ได้ยากถ้าคุณศึกษาจริงๆในระบบ Crowd1 มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเขาแสดงออกอย่าง เปิดเผยอะว่ารายได้เขามาแบบไหนเขาได้รายได้มายังไงรายได้ของ Crowd1 มาจากคนที่เขามาลงโฆษณาในแพลตฟอร์มแค่นั้นเลย แต่ทำไมเขาถึงให้เราหาสมาชิกให้เข้ามาเป็นสมาชิกใน Crowd1 เขาแค่ต้องการ user เยอะๆ ให้คนเข้ามาสมัครสมาชิกเพราะมันเป็นผลดีต่อองค์กร คุณคิดดูพื้นที่ไหนที่คนอยู่มากมีมวลชนอยู่มากตรงนั้นแหละคือแหล่งรายได้ แพลตฟอร์ม Crowd1 ก็เหมือนกันเขาถึงอยากให้มีสมาชิกมาอยู่ในแพลตฟอร์มเขาเยอะๆ เขาจะเอาสมาชิกเนี่ยแหละที่เราสมัครสมาชิกเข้าไปไปต่อรองกับคู่ค้าอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ต่างๆตอนนี้ก็เข้ามาจอยเยอะแยะมากมายถ้าคุณสนใจคุณหาข้อมูลได้เลยมันมีข้อมูลเปิดเผย อยู่ทั่ว แต่นั่นแหละคุณเปิดใจหรือยัง เปิดโอกาสดีๆให้กับคุณหรือยังเปิ้ลมีหน้าที่แค่นี้ เปิ้ลพร้อมที่จะ ไปพร้อมกับคนที่เขาพร้อม เรามาลุยเพื่อสร้างเงินแสนเงินล้านอันเนี้ยเปิ้ลเต็มที่ถ้าคนไหนพร้อมอ่ะเข้ามาเปิ้ลอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ ทักเข้ามาสอบถามได้สนใจหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมทักเข้ามาหลังไมค์ได้เลย แต่โอกาสดีๆมันก็ไม่ได้มีให้อยู่ยาวยงยาวอะไรขนาดนั้นเพราะว่าตราบใดที่คนเข้ามาเยอะต่อไปคุณนั่นน้ำคุณก็เหลือน้อยลงเพราะคนเข้ามาทำเยอะแค่นั้นเองแต่เปิ้ลเล็งเห็นแล้วว่า ตอนนี้คนยังทำน้อยเราเข้ามาก่อนเราก็มีสิทธิ์ก่อนมีสิทธิ์ในการที่เราสร้างรายได้ได้ก่อน ต่อให้คนหลังๆที่เขาเข้ามาถามว่าเขาสร้างรายได้ได้ไหมได้แต่คราวนี้คนจะเข้ามาทำเต็มแล้วไงคุณหันไปทางไหนก็มีแต่คนทำแล้วแค่นั้นเองเปิ้ลไม่ได้มองอะไร ซับซ้อนอะ แค่ศึกษาใช่ก็คือใช่สร้างรายได้ได้ก็ใช่ถูกต้องถูกกฎหมายโอเคฟันธงจบแค่นี้เองที่เหลือเรามีหน้าที่ลุยกับมันทำให้เต็มที่ทำทุกอย่างให้เต็มความสามารถของเรา เหมือนบางคนอะ ซื้อหวยอะ งวดหนึ่งยัง 4-5 พันเลย ใช่ไม่ใช่ แล้วมันส่วนมากมันก็ไม่ถูก แล้วเงินตรงนั้นไปไหนมันก็หายไปแต่คนไม่ค่อยเสียดายนะแบบนั้นนะคือซื้อหวยซื้อเบอร์ซื้ออะไรอย่างเงี้ย 4-5 พันซื้อไม่ถูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดือนหน้าเอาใหม่งวดหน้าเอาใหม่มันจะกลายเป็นอย่างนี้เขาไม่เสียดายนะเว้ย แต่พอเหมือนกับว่าเฮ้ยจะมาทำอะไรเพื่อสร้างโอกาส กลับกลายเป็นบางคนเขาก็คิดมากคิดมากมันก็แค่นั้นเองเขาก็แค่ไม่เห็นโอกาสตรงนั้นเองแต่เปิ้ลมาบอกโอกาสให้กับคนที่ไม่เอาแล้วอะชีวิตเก่าไม่เอาแล้วอยากจะลุยทักเข้ามาได้เลยพร้อมยินดีส่งต่อโอกาสดีๆแบบนี้ให้กับคนที่เขาต้องการนะ แล้วเปิ้ลก็อยู่ตรงนี้เปิ้ลก็นั่งประชาสัมพันธ์ของเปิ้ลแบบนี้แหละ ทำงานแบบนี้ในทุกๆวันช่วงบ่ายๆใครพร้อมก็เข้ามาฟังได้และก็อยากศึกษาข้อมูลจริงๆ เปิ้ลสนับสนุนให้ไปศึกษาข้อมูลก่อนได้เลยก่อนที่คุณจะตัดสินใจอะไรในโอกาสดีๆนะโอกาสดีๆมันมีเยอะอะแต่แค่ว่าที่ผ่านมาเปิ้ลก็ไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองเปิ้ลก็ทำมาหลายตัวแล้วแหละหลายสิ่งหลายอย่างแต่แค่ว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์เปิ้ลไม่ชอบสต็อกของเปิ้ลไม่ชอบรักษายอดเปิ้ลไม่ชอบ ต้องคอยสมัครใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องมาแบบว่ากดดันอะไรเงี้ยไม่ชอบแต่อันนี้ไม่กดดันก็ทำไปเลยไม่ต้องคิดมากแล้วก็ศึกษาข้อมูลแค่นั้นให้ดีแล้วเราก็แค่มาเป็นนักการตลาดบอกต่อเนาะกับเงิน 4,000 ที่เปิ้ลถือว่าเปิ้ลคุ้มอะ คุ้มมากๆที่เราจะสร้างเงินหมื่นได้โดยที่เราไม่ต้องจ่ายอะไรแล้วแล้วเราก็ทำมันไปแค่ เราอย่ายอมแพ้แค่นั้นเองลงมือทำที่เหลือเราเชื่อแล้วใช่ไหมเปลี่ยนความคิดและเราเชื่อแล้วว่าเราประสบความสำเร็จเราก็เปิดโอกาสให้ตัวเองและที่เหลือก็ลงมือทำในสิ่งที่คุณชอบนั่นแหละแต่เปิ้ลรักใน Crowd1 เปิ้ลก็ส่งต่อเรื่องราวดีๆของ Crowd1 แบบนี้ใครสนใจทักเข้ามาได้โปรดีๆจะหมดเดือนนี้แล้วนะคะเดือนต่อไปอาจจะไม่มีโปรอีกแล้วที่คุณจะได้อัปเกรดไปอยู่ในตำแหน่งสูงขึ้นแค่ ซื้อแพ็กเกจในราคาปกติแต่คุณได้อัปเกรดอะมันก็เก๋ไก๋อะแล้วก็มีแต้มให้สะสมแต่หลังจากนี้เดือนนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวเขาก็จะตัดแต้มแล้ว แต้มนี้มันจะมีผลต่อการ สะสมและเขาจะแบ่งเงินปันผลให้เรานะคะใครสนใจทักสอบถามเข้ามาได้ใครไม่สนใจก็ผ่านไปได้เลยจ้าและเดี๋ยวต่อไปคุณจะรู้เองว่าคนรอบข้างคุณใครๆเดี๋ยวเขาก็จะเข้ามาทำ Crowd1 แต่ถ้าเราทำก่อนน่านน้ำคนยังน้อยเราก็มีสิทธิ์มากกว่าคนอื่นแค่นั้นเองไปแล้วค่ะขอบคุณมากๆค่ะบาย